สวัสดีค่ะทุกคน เกี่ยวกับแฮชแท็กแบนเกาหลีที่กำลังร้อนแรงอย่างมากในประเทศไทยตอนนี้ ก็ได้มีหนุ่มชาวจีนคนหนึ่งออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ โดยหนุ่มคนนี้ก็ได้บอกว่าเกาหลีและไทยขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง จนเกิดแฮชแท็กแบนเที่ยวเกาหลี แล้วก็ชวนกันคว่ำบาตรสิ่งที่เป็นเกาหลี ตอนนี้ทั้งชาวเน็ตไทยแล้วก็ชาวเน็ตเกาหลีน่ะทะเลาะกันแรงมาก จำนวนของนักท่องเที่ยวไทยที่ไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีก็ลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลากว่า 7 เดือนแล้ว แล้วก็มีคนถามหนุ่มคนนี้ว่า แล้วปกติคนไทยชอบเกาหลีเหรอ ทำไมอยู่ๆถึงได้แบนล่ะ เขาก็เลยตอบว่าก็เพราะคนเกาหลีนะชอบดูถูกคนไทยอยู่เสมอเลย พร้อมยกโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดข่าวให้ดู ข่าวแรกก็ค่อนข้างดังที่ไทยเหมือนกันนะคะ โดยมีสาวไทยคนหนึ่งเธอได้โดนสัมภาษณ์ที่ประเทศเกาหลี ว่าอะไรที่เป็น culture shock ระหว่างไทยกับเกาหลีบ้าง โดยหนุ่มเกาหลีที่เดินมากับเธอก็ได้สะกิดแล้วก็พูดว่าหน้าตาไง หนุ่มเกาหลีน่ะหล่อกว่าหนุ่มไทย ทำเอาสาวไทยที่มาด้วยกันหน้าเสียไปเลย พร้อมพูดว่าก็เหมือนเหมือนกันแหละ ข่าวต่อไปก็คือซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Player 2 ยกกองมาถ่ายกันที่ประเทศไทย ฉากที่ถ่ายที่ประเทศไทยทั้งหมดย้อมฟิลเตอร์สีเหลือง ให้ feel บ้านป่าเมืองเถื่อนสุดๆ ส่วนฉากที่ไปถ่ายที่ประเทศตัวเองก็ดูสีปกติเลย เรื่องต่อไปก็เป็นช่วงที่ประเทศไทยผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม ซึ่งชาวเน็ตเกาหลีสาปส่งประเทศไทยหนักมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันไปเกี่ยวอะไรกับเกาหลีนะคะ พวกเขาบอกว่าประเทศไหนจะทำเหมือนไทยอ่ะเตรียมตัวพังพินาศได้เลย และอย่างว่าประเทศไทยน่ะเต็มไปด้วยโรคเอดส์ เรื่องต่อไปก็เป็นการบังคับใช้กฎหมายแรงงานให้เข้มข้นขึ้นสำหรับคนไทยที่อยู่อย่างผิดกฎหมาย ซึ่งเอาจริงๆ พวกเราก็ไปทำงานอย่างถูกกฎหมายกันดีกว่าเนาะ เรื่องต่อไปก็คือเขาเน้นตรวจนักท่องเที่ยวไทย ตรวจวีซ่า มันก็เลยลดความสนใจของการท่องเที่ยวเกาหลีลง ก็คงประมาณว่าถ้ามันเข้าประเทศยากนัก ก็เก็บไว้เที่ยวกันเองจ้า พวกฉันไม่ไปแล้ว ขนาดดาราหรือคนมีชื่อเสียงของประเทศไทย ยังถูกตม.เกาหลีส่งไปเข้าห้องเย็นเลย ซึ่งผลกระทบทางเศรษฐกิจที่คนไทยแบนเที่ยวเกาหลีนี้ คนไทยก็อาจจะเบนเข็มมาเที่ยวจีนแทน ทำให้ความสัมพันธ์ของไทยแล้วก็เกาหลีลดลงมากๆ บางคนจากชอบกลายเป็นเกลียดเลย ซึ่งพอเขาโพสต์คลิปไปก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยนะคะ เราไปฟังกันดีกว่าว่าชาวจีนก็มีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ว่ายังไง คนแรกเขาก็บอกว่าถ้าพวกเกาหลีเกิดมาหน้าตาดีขนาดนั้น ทำไมในเกาหลีถึงได้มีโรงพยาบาลศัลยกรรมเยอะแยะไปหมดล่ะ คนต่อไปก็บอกว่าประเทศนี้แข่งขันกันสูงมาก ทั้งเรื่องการเรียน การทำงาน ฐานะ หน้าตา การแต่งกาย สุดท้ายก็ไม่มีแม้แต่ลูกให้เลี้ยง คนต่อไป ฉันน่ะเพิ่งไปเที่ยวประเทศไทยมา พวกเขาดูชอบเกาหลีกันมากๆเลยนะ ทำไมถึงกลายเป็นทะเลาะกันได้ล่ะเนี่ย คนต่อไปก็มาตอบกลับคอมเมนต์เมื่อกี้ว่า ทะเลาะกันบนอินเทอร์เน็ตแหละ ในชีวิตจริงก็เหมือนเดิม คนต่อไป ทำไมเกาหลีถึงเล็งเป้าไปที่ประเทศไทยล่ะ คนที่มาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะก็หล่อไม่เท่าคนเกาหลีเหมือนกัน คนต่อไปเขาก็มาประชดว่าคนเกาหลีน่ะดีที่สุดในโลกแหละ ส่วนคนอินเดียดีที่สุดในจักรวาล ว่าแต่คุณพี่มีประเด็นอะไรกับคนอินเดียคะเนี่ย คอมเมนต์ต่อไป โลกทั้งใบเป็นของเกาหลีสินะ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเอเชียตะวันออกเลย ไปเปรียบเทียบกับพ่อตัวเองนู่น คอมเมนต์ต่อไปเขาก็บอกว่า ฉันคิดว่าคนไทยหน้าตาดีกว่าคนเกาหลีนะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า ช่วงนี้ฉันติดดูละครไทย ฉันว่าดาราไทยหน้าตาดีมากนะ แล้วก็มีการศึกษาสูงด้วย คนต่อไป อาหารเกาหลีน่ะยังดีไม่ได้ครึ่งหนึ่งของอาหารไทยเลย คนต่อไป พวกเกาหลีนะเลือกปฏิบัติกับทุกคนแหละ ยกเว้นอเมริกา คนต่อไปก็มาแขวะประเทศตัวเองว่าคนไทยน่ะจะทำเหมือนพวกคนจีนบางคนไหม ที่แบนได้ไม่ถึงครึ่งปีก็พากันไปเที่ยวเกาหลีเหมือนเดิม คนต่อไป ตอนที่ผมไปเที่ยวประเทศไทยน่ะ ชาวต่างชาติส่วนใหญ่เป็นคนเกาหลีนะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า ฉันเพิ่งกลับมาจากประเทศไทย ไม่เห็นเจอคนเกาหลีเลย มีแต่คนจีนพ้นทะเลเต็มไปหมด โดยเฉพาะในห้างบิ๊กซี ส่วนใหญ่เป็นคนจีนกวางตุ้ง เกาะที่ฉันไปเยือนก็มีคนผิวขาวซะเป็นส่วนใหญ่ รองลงมาก็คือคนจีน ไม่ค่อยมีคนญี่ปุ่นกับคนเกาหลีเลย บิ๊กซีที่เขาว่าน่าจะเป็นสาขาราชดำรินะคะ ซึ่งคนจีนกับคนเวียดนามนิยมไปเหมาของกลับประเทศกันเป็นคันรถเลย คนต่อไปเขาก็บ่นว่าประเทศไทยก็ไม่เป็นมิตรกับคนจีนเหมือนกันแหละ แล้วก็มีคนมาแย้งคอมเมนต์เมื่อกี้ว่า ฉันไปเมืองไทยมาตั้งหลายครั้งแล้วนะ ฉันน่ะชอบคนไทยมากๆเลย พวกเขามีวิถีชีวิตเป็นของตัวเอง ไม่วุ่นวาย ไม่เหน็ดเหนื่อย สบายๆมาก คนต่อไปเขาก็บอกว่า ตอนนี้พวกเขาก็ยังชอบเกาหลีอยู่นะ ลองดูบนอินเทอร์เน็ตสิ พวกเขาชอบเกาหลีกันจะตาย มันเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด ในทางตรงข้าม พวกเขาน่ะเกลียดคนจีนต่างหาก คนจีนน่ะโง่ แล้วก็รวย คนต่อไป ไม่มีอีกแล้ว ไก่ทอดกับเบียร์ หม้อไฟ บาร์บีคิว กิมจิ นั่นแหละ ประเทศที่คุณสามารถรับอาหารรสเลิศได้หมดภายในแค่วันเดียว คอมเมนต์ต่อไป พวกคนเกาหลีเนี่ยไปเอาความมั่นใจมาจากไหนเนี่ย ประเทศไทยมีหนุ่มสาวหน้าตาดีตั้งเยอะตั้งแยะนะ คนต่อไปเขาก็บอกว่า ในอดีตชาวจีนก็หลงไหลในเกาหลีมากเหมือนกัน ต้องใช้กระบวนการในการขจัดความหลงไหลนี้เลย เมื่อพวกเขาเข้าใจเกาหลีดีพอแล้ว พวกเขาก็จะรู้เองว่าเกาหลีนั้นเลวร้ายเพียงใด แล้วก็ไม่ควรจะแสวงหามันเลย คนต่อไปดูละครไทยแล้วก็รู้สึกว่าคนหล่อในไทยน่ะมีเชื้อจีนซะมากกว่า แต่คนไทยดันไปชอบความหล่อแบบเกาหลีซะงั้น คนต่อไปเกาหลีใต้น่ะมีชื่อเสียงที่ค่อนข้างไม่ดีเลยนะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันมีสัญญาณมาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าผู้คนจากไทย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ต่างก็ออกมาพูดบนโซเชียลมีเดียว่าพวกเขาน่ะโดนเหยียดเชื้อชาติ คนต่อไปนะคะ คนที่ชื่นชอบเกาหลีส่วนมากน่ะเป็นคนหนุ่มสาว เช่นเดียวกับคนหนุ่มสาวในประเทศจีนของเราก็ชื่นชอบเกาหลีเหมือนกัน ไม่มีอะไรที่สามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย มันทรงพลังแล้วก็มีเป้าหมายโดนใจวัยรุ่นซะจริง แม้ว่าปัญหาระหว่างเรากับเกาหลีจะรุนแรงมาก แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อความรักของคนหนุ่มสาวที่มีต่อเกาหลีเลย นับประสาอะไรกับประเทศไทยล่ะ คนต่อไปก็มาเปรียบเทียบคนไทยกับคนเกาหลีเอาไว้ซะยาวว่า ลักษณะของคนพุทธน่ะมีความคิดในแง่ดี บุคลิกร่าเริง มีชีวิตชีวา ชีวิตดำเนินไปอย่างช้าๆ ไม่สามารถยอมรับการดูถูก เสียดสี ใจร้าย เห็นแก่ตัว และเอาแต่ใจตัวเองได้ ความสองมาตรฐานของเกาหลีน่ะมันเกิดขึ้นจากความเย่อหยิ่งและอคติ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมูลค่าและผลประโยชน์ของตัวเอง ความรู้สึกดีจากการดูถูกผู้อื่น โดยใช้รูปลักษณ์ที่เหนือกว่า ความหลงตัวเอง ความเย่อหยิ่งพวกนี้ก็เพื่อปกปิดความเหงาที่น่าสงสาร ความว่างเปล่า ความด้อยค่าที่เย็นชาและซับซ้อนในหัวใจ คนต่อไป คนเกาหลีเนี่ยหน้าตาเหมือนแมนจูตาเหล่ พวกเขากล้าไปเหยียดหน้าตาคนอื่นได้ยังไง คนต่อไป คนเกาหลีต้องการพิสูจน์ว่ารักต่างเพศทำให้มนุษย์ไม่สูญพันธุ์ ส่วนประเทศไทยต้องการพิสูจน์ว่ารักร่วมเพศไม่เกี่ยวข้องกับการลดจำนวนประชากร แต่แก้ปัญหาได้ด้วยการรับบุตรบุญธรรม คนต่อไปเขาก็บอกว่า บอกตรงๆนะ ต่อให้คนไทยแบนเกาหลีจริงๆ ก็ไม่เลือกมาเที่ยวที่จีนหรอก ส่วนใหญ่จะเลือกไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นมากกว่า คนต่อไปนะคะ พูดตามตรงนะ ในหมู่คนเอเชียเนี่ย คนเกาหลีน่าเกลียดที่สุด ประวัติก็น้อยที่สุด แต่หน้าด้านที่สุดเลย คนต่อไป คนเกาหลีก็เลือกปฏิบัติกับคนจีนเหมือนกัน ฉันหวังว่าทุกคนน่ะจะไม่ไปเกาหลีกันนะ เป็นไงกันบ้างคะ ไม้เบื่อไม้เมาอย่างเกาหลีแล้วก็จีนเนี่ย ได้ทีผสมโรงกระโดดขึ้นรถทัวร์คนไทยมาเลย จะว่าไปเกาหลีก็สร้างศัตรูไว้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เวลาล้มทีก็โดนรุมเหยียบเป็นธรรมดา ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า